และเดี๋ยวอาจิจะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ ไปกันเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวจะพาไปดูกันค่ะ กับตัว เอ่อ Ranger เอ็กซ์ แอล Plus Open Cab คันนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีด มาราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ อึ๊บ นี่ค่ะ มีตัวเครื่องยนต์พร้อมฝาครอบให้ใช้งานด้วยค่ะ นี่ตัวเครื่องยนต์ค่ะของ Ranger Open Cab ในรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus ค่ะ จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล Eco Blue สี่ สูบ ดี โอ เอช ซี สิบหก วาล์ว สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ซีซี กระบอกสูบคูณช่วงชัก แปดสิบสี่ คูณ เก้าสิบ มิลลิเมตร พ่วงระบบอัดอากาศ วี จี Turbo Charger พร้อม อินเตอร์คูลเลอร์ กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าที่ สามพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบ ถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาที รองรับน้ำมันเชื้อเพลิงสูงสุดถึงระดับไบโอดีเซล บี ยี่สิบ จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีดค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันทางด้านหน้าตัวรถกันด้วย นี่ อึ๊บ นี่ค่ะ ตอนนี้ค่ะ ทางโชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า ค่ะ กับตัว Open Cab Ranger คันนี้ค่ะ ในรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ยังมีให้ได้จับจองกันเป็นเจ้าของกันด้วยนะคะ ที่อื่นอาจจะ เจ็ดแสน กว่าบาทแล้วนะ ที่นี่นะยังอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครที่สนใจก็สามารถเข้ามารับชมค่ะ หรือว่าเข้ามาจองรถขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า ค่ะ ศูนย์ สอง สี่ สาม สอง หก ห้า เก้า เก้า ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณกับทางโชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า ด้วยนะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้อาจิได้พาทุกท่านค่ะ มารับชมกับตัว Ranger Open Cab เอ็กซ์ แอล Plus คันนี้ค่ะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่อีกครั้งด้วยนะคะ วันนี้อาจิขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ